ครับ พี่น้อง จากคลิปที่แล้วนะครับ เราสิซื้อบักถั่วเขียวไร่ทิพย์มาหว่านนะครับเนาะ พื้นที่ 13 ไร่ หว่านบักถั่วไป 10 โล กะว่าใส่มันห่างกันประมาณจัก 30 ถึง 50 เซนครับพี่น้อง มันบ่เป็นให้จั่งซั้นแหละบาดอะ แม่บาดนี้ที่บักคัก ประมาณ 20 เซนครับ ห่างต้นก็บ่ฮอดดอก แต่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ อัตราการเกิดสมบูรณ์ดีครับ นะครับ บักถั่วไร่ทิพย์ครับ บักถั่วที่เพิ่นแพ็คใส่ถุงมาไว้ต้มขายนี่แหละ เกิดดี เกิดดี อีกประมาณ 40 มื้อเนาะ คันมันออกดอก ช่วงที่มันติดฝักอ่อนก็สิมาไถกลบครับ เพราะว่าช่วงนั้นมันสิเป็นช่วงที่ตามหลักวิชาการเพิ่นบอกว่ามันสิเป็นช่วงที่มันสิสะสมสารอาหารคือไนโตรเจน สารไนโตรเจนก็คือว่าปุ๋ยยูเรียเนาะฮะ ไว้ในฮากมันหลายที่สุด ช่วงที่มันกำลังสะสมอาหารก็คือว่าช่วงที่มันสิตั้งท้อง สิเริ่มติดหน่วยเนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวฮอดยามนั่นสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ยามผมไถกลบ ยามมันออกดอก ตอนมันใหญ่ว่ามันสิแตกพุ่มดีปานใดครับ